ผมก็ยังเห็นในในสื่ออีกว่ามีการใช้อุปกรณ์สื่อสารไฮเทคอะวางอยู่บนมือของคุณป้าคุณอะไรต่างๆที่นั่งสมาธิอยู่นะครับ
อุปกรณ์สื่อสาร
ครับซึ่งเขาแจกกันในหมู่ของผู้ที่มา มานั่ง นั่งสมาธิบำเพ็ญบำเพ็ญบุญอยู่ด้วยนะครับ
ค่ะ
อุปกรณ์อันนี้ก็นะครับดูใกล้ๆจะเห็นว่ามันมีปุ่มกดแล้วก็มี มี มีคล้ายๆเป็นสัญญาณมีมอนิเตอร์เล็กๆอยู่นะครับนี่ก็เป็นอุปกรณ์ไฮเทคนะครับซึ่งส่งเสียงได้บอกได้ว่าอะไรและรับรับสัญญาณได้ ว่าจะให้ทำอะไรต่อ
คือเดี๋ยวนะคะอาจารย์อันนี้อาจารย์เอาภาพมาจากใครก่อน
ก็จากจากคนที่อยู่ในที่นั้นแหละฮะเขาส่งมาให้ผม
ค่ะ เอ่ออาจารย์ถ่ายได้จากมือคนเดียวป่ะคะ
เออมีมีหลายคนครับที่นั่งอยู่ที่นั่นแล้วก็บังเอิญอันเนี้ยที่ผมส่งมาให้ให้รายการนี้ดูนะครับ
ค่ะ
แต่ผมรับรองได้ว่าไม่ได้มีแค่คนเดียว
อุปกรณ์ที่ว่านี้นี่เดี๋ยวนะคะไอตัวที่กดหรือหน้าจอที่เห็นคือเวลาเขาสื่อสารเขาสื่อสารเป็นตัวอักษรเป็นแรงสั่นหรือ
เป็นเสียงผมไม่เป็นเสียง
เป็นเสียงพูดเหรอคะ
ฮะเป็นเสียงพูดให้ทำอะไรนะครับ แล้วคำสั่งก็คือให้ให้ตอนนี้ให้ไปที่นู่นไปที่นี่ ไปที่นั่น
ปกติเนี่ยลูกศิษย์ลูกหาเวลาไปนั่งสมาธิทำบุญในในในส่วนพื้นที่นี้เนี่ยมีมีของแบบนี้ติดตัวกันอยู่แล้วไหมคะด้วยความเป็นลูกศิษย์วัด
ไม่มีฮะไม่มีอันนี้เป็นเป็นไฮเทคที่เพิ่งมาใช้ใหม่
ใช่เอาเท่าที่อาจารย์ทราบนะเอาเท่าที่อาจารย์ทราบอันเนี้ยครั้งแรกวันนี้เหรอคะ
ครับครับ วันนี้ครับเปิดออกตัว ใช้ในงานนี้โดยครั้งแรกเลย
อาจารย์เท้นขอย้อนกลับมานะคะพออาจารย์บอกว่าลักษณะแบบนี้เนี่ยมันมีการติดต่อประสานงานกันอยู่เนี่ยนะคะเรียนถามแบบนี้คือผู้ที่จะส่งสัญญาณถ้าสมมติเป็นไปตามที่อาจารย์บอกนะสมมติดิฉันเชื่ออาจารย์เนี่ยนะคะคนที่จะส่งสัญญาณบอกว่าลูกศิษย์ต้องทำอะไรเมื่อไหร่ที่ไหน
ครับ
ใครคะ
คือเขาจะมีเขาเรียกว่า chain of command นะครับลำดับขั้นของการสั่งงานอยู่
ค่ะ
แล้วก็จะมีคนที่ ตัดสินใจคนหนึ่งนะครับ เอ่อแล้วก็จะรับช่วงกันมาเป็นทอดๆเลยให้สั่งตอนตอนนี้กลุ่มนี้ที่นี่ไปตรงนี้ที่นี่ไปตรงนั้น
ค่ะ
เขาก็จะโยกย้ายกันได้รวดเร็ว
ลูกศิษย์ลูกหากันเองหรือขอโทษนะคะเป็นพระสงฆ์ในวัดคะ
เป็นพระในวัดฮะ
เป็นระดับบริหารเหรอคะ
ระดับบริหารครับแต่ไม่ออกตัวไม่ออกตัว
อ่ะ เคยออกมาในหน้าสื่ออะไรในช่วงนี้ไหมคะ
ไม่ไม่ไม่ ไม่
ตั้งแต่มีคดีขึ้นมา อ่ะเดี๋ยว
จะรักษาตัวอยู่ในในที่สงบ